เอาเลยพี่น้องเอาเลยเอาเลยพี่น้องเอาเลยเอาเลยโอ้สงสัยตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเลยเอาเลยสบายดีพบกับบ่าวถำอาสพรพี่น้อง คือเก่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ตามคำขอ เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าพี่น้อง เห็นแต่โพสต์กระปูแดงลงว่าบ่คือบ่พาไปก้นแน่ว่ะมามาพี่น้องมื้อนี้จัดไประดับอาจารย์ที่พาไปก้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไปไป
ไปเลยไปเลยฮอดแล้วพี่น้องฮอดไปแล้วฮอดดงแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมตัวเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube BaoTham Channel เด้อพี่น้องเอ้ยนี่เขากำลังเดินทางเข้าไปพี่น้องเรื่องก้นกระปูนี่เว้าแล้วบ่ว่าขี้โม้พี่น้องเอ้ยสีมือหั่นน่ะถ้าเบิ่งเด้อเหตุวิธีการก้นกระปูมีหลายวิธีพี่น้องเอ้ยเรื่องวิธีที่เด็ดที่สุดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยขึ้นหัวนี่ก็บ่แม่นธรรมดาการขึ้นนี่ก็ได้ขึ้นบ่ระวังก็หำแตกอีกพี่น้องเอ้ยอืมไปข้ามก่อนพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเว้าแล้วอย่าหาว่าคุยเรื่องการหากระปูนี่อืม
มืออาชีพแล้ว
มือมืออาชีพพี่น้องเอ้ยมันไผฮู้ที่หากระปูอย่าพลาดคลิปนี้พี่น้องเอ้ยอย่าอย่าอย่านั่นนั่นนั่นเห็นบอกพี่น้องนี่นี่บอกที่หาว่าคุยนะเรื่องเอากระปูนี่พี่น้องเอ้ยมาล้างน้ำได้ไหมอืมนั่นนะว่าเห็นบอกพี่น้องเสร็จไปหนึ่งตัวหรือว่าหนึ่งโต <laughs> เห็นบอกพี่น้องลูกศิษย์แหละนี่นะศิษย์เพิ่นโดยเฉพาะเลยนี่นะเรื่องการก้นกระปูมันมีหลายวิธีในการก้นกระปูพี่น้องเอ้ยเห็นบอกนี่อันนี้วิธีนี่วิธียืนก้นวิธีนี่พี่น้องคันวิธีนอนก้นเห็นก้นนี้พี่น้องเอ้ยนี่ได้หลายคนนี่ห่านเห็นบ่มือลูบไปซื้อกันยังได้นะเรื่องกระปูนะโอ้บอกเลยหาว่าคุยสีมือระดับนี้แหละเบิ่งหมอไม่พี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วนี่พี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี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 ่เห็นบ่นี่กระปูพี่น้องเอ้ยใส่เห็นบ่นะระดับอาจารย์วิธีจกนี่ก็มีหลายวิธีเด้พี่น้องเอ้ยวิธีการจกนี่เดี๋ยวคุมหน้าก็เลยสิบอกวิธีการจกหน่อยจกได้ได้บ่ให้มันหนีบมือฮะฮ่านะให้บอกฮ่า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 อันนี้ก็ล่มมันต้องวิธีของเพิ่นในการล่มเนี่ยก็ได้คันเฮาบ่ล่มมันบ่หมานนะเพิ่นว่ามันต้องล่มนะเพิ่นว่าได้ไปไป อ๋อทนน้ำตกตาดพี่น้องเอ้ยธรรมชาติงามงามพี่น้องน้ำก็ใสใสน้ำก็ทำป๊าดโตมามามาตะแก้วไปไปไปมามาเห็นดอกไม้อีกโอ้โหตั้งงามอีหลีดอกไม้ก็ได้โอ้คัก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 นี่ถือว่ามาเที่ยวป่ามันนี่พี่น้องเอ้ยไปตะแก้วนำหนาเนาะเจ้าพ่อกุดหินน้อยเฮาพอแล้วพี่น้องพอแล้วพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอแล้วคนละกัดมือพี่น้องเอ้ยวิธีการจกนี่ก็มีหลายวิธีพี่น้องอืมการที่เฮาจกแบบที่ว่าบ่ให้มันกัดมือนะต้องใส่สองมือสองนิ้วพี่น้องเอ้ยใส่หนอกสองนิ้วแง่เข้าไปพี่น้องขี้ปั๊บน่นเห็นบ่นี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 ่เสื้อแล้วนะระดับอาจารย์มาเฮ็ดนี่งานเรียบร้อยเห็นบ่มีบ่เธอมันเข้าไปเซิงอีกนะ <laughs> ช่วงนี้มันบ่เซิงกันช่วงนี้ได้เทตาโตอ่ะคุมไม่คุมไม่สั่นโอ้ฝนที่ตกพี่น้องเอ้ยมาเลาะคีมห่วยมานี่พี่น้องค่อยไปค่อยไปได้ข่าวว่าเห็นแล้วเพิ่นว่าเห็นหูมันอีกแล้ววะกำลังกลอยู่เดี๋ยวนี้นำไปเบิ่งพี่น้องที่ได้บ่เลาะไปตามคีมห่วยพี่น้องเอ้ยมืดฝนก็สิตกมันนี่ได้บ่มันนี่กลกองคนกูจูอยู่พี่เอาละเอาละตัวใหญ่บ่เฮ้ยนะมานำเฮานี่มันหมานนี่โลนามันเฮานี่นะนะมานำเฮานี่มันหมานได้เห็นบ่ได้เลยมันนี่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 เห็นบ่โอ้หูเบามันพี่น้องนี่ไปเบิ่งหูมันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นหูหูกระปูบ่แม่นหูมัน <laughs> นี่ว่านี่หูหูนี่ทางทีมงานเขากำลังกลเนาะ
โอ้ย
กลไปเรื่อยกลไปเรื่อยมันต้องได้นะเป็นไดบ่ได้ซ้ำโอ้บ่อยู่บ่จักสงสัยมันพาไปล้มซาวแล้วอันนี้ได้บ่อยู่นี่นะหูไม้หูไม้พี่น้องบ่ได้บ่ได้หูนี่สงสัยมันฆ่าไปล้มสาวสงสัยไปงานบุญบั้งไฟแล้วบางสูงนี่เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องกำลังจกกำลังจกอืมจกคักเลยคอยแง่เบาๆ เอาคักเอาคัก วิธีการจกกระปูก็มีหลายวิธีเอ้ย คันมันเฮาอยากให้มันถึงถึงนี่ก้นสีเงงๆขึ้นจักหน่อย <laughs> มันจังถึงขนาด ก็คือว่าแล้วจกเข้าไปแล้วเฮ็ดสองนิ้วตีแงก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 นะมันก็เข้ามาหารถมันว่าเป็นเหยื่อหั่นน่ะ <laughs> เข้ามาแล้วก็จับเอาเลยเลยเห็นนะ ฮะ บ่ถึงซ้ำโอ้เขาบอกเฮ็ดสองมืออย่างว่าเฮ็ดติ่งแงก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 นะสองนิ้วแงแงกแงกแงกนะโอ้ยนั่นน่ะแหละมันก็ไปเลยโอ้ เอ้ยฮู้ไหมฮู้ไหม การเอากระปูหลายวิธีพี่น้องเอ้ย ว่าเราบ่เชื่อเห็นบ่นี่วิธีนี่คือการเอาโฟดอาดไว้บ่ายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่มันไผพลาดคลิปนี้มันแล้วนะวิธีการหากระปูนะ
โอ้โหมันเลิกสองนะ
เห็นบ่ โอ้มันเลิกเขาต้องหาวิธีเพิ่นว่านี่นี่ ฟดไม้แดกเข้าไปแดกจนมันรีบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย มันมีน้ำในพื้นนี่เออ เขาคอยเลาะลงไปพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เบิ่งคลิปข่อยแล้วฮู้แล้วนะวิธีการหากินเนี่ย ว่านี่ อีกหูนึงนี่ก็ พอได้กินนะนะ คันมานเฮาเนี่ยมันหมานได้มาเฮาเนี่ยมันเดี๋ยวมีอาจารย์นะนะคอยแนะนำนะ มันละได้เลยนี่เห็นบ่ ก้น ห่านเฮาก้นคือกันพี่น้องเอ้ย ฮู้จักย่องย่อเมื่อยก็นั่งลงนะ อืมนั่นเลย ก้นเลย ก้นแล้วก็จกเบิ่งได้บ่ได้ก็ อ่ะ ไปเบิ่งเป็นจังได๋พี่น้อง หลังจากที่เราอัดเรียบร้อยนะปะไว้หึงซะก่อนพี่น้องเอ้ย หึงแล้วเลาะขึ้นมาค่อยยามเบิ่งนั่นนะเด้อขึ้นมายามให้เบิ่งเด้อ อัดอีกหูนี่ก็อัดอีกหูนี่ก็ได้ อ่าเห็นบ่ มันมีหลายวิธีนี่ฮะ อันนี้เป็นวิธีที่ เทื่อที่สามอันนี้เนาะ วิธีที่สามการก้นกระปู <laughs> เอายัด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  ทีมงานเขายัดพี่น้องเลย นี่ยัดไว้จะพาพี่พาน้องมายามเบิ่งพี่น้องเลย ยัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย จากนั้นก็ไปหาหูใหม่อีกพี่น้องเลย เอาเด้อห้องแห้งเด้อ เอาเลยพี่น้องเอาเลยเอาเลยพี่น้องเอาเลยเอาเลย โอ้ สงสัยตัวใหญ่ตัวเอาเลยเอาเลย เลือดแตก
โอเคมันเป็นที่เด้อ มันเบอร์ห้า
อ๋อหน่อไม้ก็งามๆพี่น้องเอ้ย พ่อสุ่มหน่อไม้อีกเอาเบิดกระเทินมาแหละมันคุ้มค่า อืม เก็บเรียบเก็บเรียบหน่อไม้นอตอกก็ดี บ่ได้ให้ยังจังดี โอ้ สำเจ้า ไปไปเบิ่งไปเบิ่งกระปูเขาอัดไว้พี่น้อง มันจะถือบ่พี่น้องมันสิได้บ่ ไปไป
เอาหน่อไม้
จะพ่อหรือเปล่า
อะไรบ้าง
มามาพี่น้องมานี่มายามเบิ่งตัวเขาอัดไว้อัดฟดมันสิได้บ่มาลุ้นนำกันพี่น้องเปลี่ยนจังใดอย่าให้เสียหน้าเลย <laughs> บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยอีเอาหูนึงอีกหูนึง
ไม่จะโต
โอ้ยบ่มีสิลุบแล้วจะได้ว่าขี้ตัวอีกแล้วถึงหูเป่าพี่น้องเอ้ยมันจังบ่มีนี่น่ะสงสัยมันไปเซิงกันเบิดแล้วเบิ่งทรงนี่เป็นจังได
เรียบร้อย
นี่พี่น้องโอ้ยเสื้อแล้วนะรับอาจารย์นะพี่น้องเอ้ยอืมหยิบบ่โซ่ก่อนอืมจังซี่ล่ะวะนี่นี่กับปูแดงพี่น้องไปบ่เคยเห็นแต่เบิ่งคักๆนี่นี่หึบ่มีซ้ำมาหูสุดท้ายพี่น้องมาลุ้นนำกันอีกหูสุดท้ายนั่นเห็นบ่เสื้อแล้วนะระดับอาจารย์พี่น้องเอ้ยลูกมันลูกมันพี่น้องฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่น้องเอ้ยเอาไป